รังสีรักษาเป็นการรักษา วิธีหนึ่ง ของมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งประกอบไปด้วยการรักษาโดยการฉายรังสีจากภายนอก และก็การฝังแร่คือการใช้รังสีจากภายใน ซึ่งการรักษาทั้งสองวิธีนี้อาจจะมีผลกระทบต่ออวัยวะข้างเคียงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลำไส้ตรงนะครับ หรือลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ซึ่งลำไส้ดังกล่าวนั้น มีความไวต่อการรักษาด้วยรังสีรักษาอย่างมาก เนื่องจากต่อมลูกหมากเองกับลำไส้ตรงนั้น เรามีช่องว่างห่างกันแค่ สองถึงสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน บำรุงราษฎร์เรานำนวัตกรรมใหม่ โดยการฉีดสารไฮโดรเจล เพื่อเพิ่มช่องว่างระหว่างต่อมลูกหมากกับลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย จาก สาม มิลลิเมตร กลายเป็น สิบ มิลลิเมตร ทำให้การรักษามุ่งเป้าไปที่ต่อมลูกหมาก โดยหลบเลี่ยงลำไส้ใหญ่ส่วนปลายหรือลำไส้ตรงอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี